พี่กดเสร็จยังพี่
เสร็จแล้วอ่ะมันเต็มแต่มันจริงมันน่าจะจุได้อีกนะน้ำหนัก
เอกจะเอารถอีกคันลงไปนะ
เอามาเลยมาเลย พี่ก็จะคาบกล่องเพิ่ม
พี่กดเอาแท็กเตอร์ไปเก็บก่อนก็ได้นะพี่
เอาหมียิงไหม
แต่น้ำหนักมันยัง 2,200 เองอ่ะ
อ๋อ
บนภูเขามีคนอยู่ไหมฝั่งเราอ่ะ
ฝั่งเราตอนนี้ไม่มีพี่ไม่เห็นแต่เอกกลัวมันจะสควิตขึ้นมานี่แหละ
เราไม่มีคนอยู่บนเขาอ่ะ
แต่ผมอยู่พี่
มี
ตอนนี้สลับอยู่
อ๋อ
ผมก็อยู่
เอกหาคนอยู่อ่ะมันยิงตรงไหนอ่ะ อ๋อเอกเห็นแล้วเอกเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ไหน
เออไม่ใช่ว่ะผีว่ะ
ผี
แม่งวิ่งตบนก
แป๊บนึงรู้แล้วมันอยู่ไหน
กี่คนตะบอก
อาร์ตเปล่า
มีอาร์ตเปล่า
มีอาร์ตเองพี่
เอา
อาร์ตมันอยู่ในโรงรถนะพี่
อันนี้ซากรถอันนี้รถ drop
อ๋อ
ว่า ถ้าเป็นอาร์ตพี่กดต้องพี่บัสต้องเห็นดิเห็นชื่อ
เฮ้ย
ไปแล้วยิง
ใช่ใช่ใช่
ตรงไหนตรงไหน ยิงยิงยิง
ข้างไหนพี่
เห็นเปล่าเห็นเปล่า
ไม่เห็น
เห็นไหม
เข้าไปข้างในเหรอ
บอกจุดบอกจุดบอกจุด
เข้าไปในโรงจอดรถเหรอ
มาไปกับ
ทิศเอ็น
ตรงมันอยู่ตรงไหนอะ
กี่เมตร
บอกตำแหน่งดีกว่าเอาตำแหน่ง
อยู่หลังกองทรายอยู่หลังกองหิน
อ๋อข้างหน้าเอกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
กองหินสี่เหลี่ยมอะนะ
ไม่ใช่พี่เห็น S25 ป่ะ กลวย S25 เออนั่นแหละอยู่หน้ากลวย S25
อ๋อที่เดิมตะป๊อกที่ตะป๊อกยิงใกล้ยิงไอ้นั่นตาย
ชาร์จนะ
แป๊บนึงนะพี่เรายังไม่รู้ว่ามีกี่คน
พี่ครบซ้ายนะ
มันอยู่ทางข้างนอกพี่
โอ้ยผมโดนยิง
ฮะ
ผมโดนยิงใส่ผมโดนยิงใส่
สายตาพี่ไม่ดีเลยว่ะ
ว่า
ไม่เห็นใครทั้งสิ้น
เห็นผมวิ่ง
เดี๋ยวค่อยคุย
เจอแล้วเจอแล้ว
ดีไหม
ที่เอ็นอะ
เอาหนึ่งพี่เอกไม่เห็นจุดเอกมันบัง
อยู่ในข้างในใช่ไหมข้างล่างเราใช่ไหม
กำลังเปลี่ยนจุดยิงผม อุ้ยนั่นไงมันยิงผม
พี่เห็นละ
มีการพิมพ์บอกเลยนะไอ้เหี้ย
นะบอล
ยิงผมมันยิงผม
เปิดไม้บอกมาได้ในเกม
set zero ก่อน
เออมีคนมาส่องบ้านเราเลย
ใครยิงพี่ป๊อกเหรอ
ไม่พี่กด
ทีมนู้นพี่ stream ให้ผม
เอกไม่เห็นมันว่ะ
ผมอยากเห็นมือ snipe อันดับหนึ่ง เป็นจัง
ไม่ใช่ว่ะ
เขาจะว่า stream ผมดูไหมพี่
ผมเจออยู่หลังคอนเทนเนอร์อยู่หลังคอนเทนเนอร์ตรงข้างหน้า
ไปเปล่า
ตรงถนนอะตรงกองหินใหญ่ๆเห็นปะ กองหินบล็อกอะเห็นปะ
ตรงบล็อก
เห็นปะ กองหินอันใหญ่ๆเลยอะ อยู่ตรงตู้คอนเทนเนอร์ สีขาวอะ
อ๋อผมเห็นรถกระบะพี่มันเอารถกระบะมา
เออ
ยิงยางก่อน
ยิงยางคือผมเปิดจุดเลยนะถ้ายิงยางอ่ะ
เดี๋ยวก่อนก็ได้
ยางไว้ก่อนก็ได้
เออ
มันแอบ
ไปก่อนแล้วเปลี่ยนจุดได้ไหม
ได้พี่ตอนเนี้ยเมื่อกี้มันเห็นจุดแล้วผมเปลี่ยนมาแล้วเนี่ย
อ่ะพี่วิ่งล่อทั้งนั้นอ่ะ แล้วให้มันยิงพี่โอเคไหม ถ้าบอกไม่กล้ายิงอ่ะเดี๋ยวพี่วิ่งล่อให้
เพียแล้วนะ
นั่นแหละผมรู้แล้วมันอยู่ไหนผมรู้แล้ว
ยิงไปเลยอ่ะยิงนะ
เห็นแล้วพี่แป๊บนึง ผมยิงมันก่อนดีกว่า
ขี้ผีสัตว์
เมื่อกี้ใครยิงสวนไปอ่ะ
พี่
เห็นใช่ไหมพี่ผมจะได้เปลี่ยน
อันนี้นะอันนี้ยิง
ใช่ อยู่หลังตู้คอนเทน
ตาพี่ทำไมไม่ดีขนาดนี้วะ
ไม่ผมใช้สโคปคูณ4พี่
ยังอยู่ S25 อยู่ไหมพี่
อ๋อเหรอ
พี่บัสยังอยู่ S25 อยู่ไหม
S25 ไม่ มาด้านขวาละตรง
ผมเห็นแล้วพี่อยู่เฉยอยู่เฉย
โอเค
โดน
โอเค
เจ็บมันเจ็บ หอบ กระสุนหมดอี
เอาสไนพี่ไปบล็อก พี่อ้อมนะ
ผมน่าจะซ้ำมันได้อยู่
โอเค
ตายเย็ดเป็ด
โอเค
เย็ดเป็ดนะ
ไอเย็ดเป็ด
ไอเย็ดแม่งเอ้ย
ผมยิงยางไว้ ยิงยางรถไว้
มีคนพี่
ดู ยางแตกหนึ่งเฮ้ยเจอ อยู่รถ
รถอยู่ไหนวะ
ตาย ไหม เกือบตายอยู่ในนั้นแหละอยู่ในโรง
ไม่ตาย
ลงรถ
เกือบตายใช่เกือบตาย
รถมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงรถมันลงด้านขวา เอกวิ่งชาร์จ
ขวามือขวามือ
ชาร์จได้
ทางทิศอีอ่ะ เอกวิ่งชาร์จเลย
บัสเห็นไหมพี่บัสเห็นไหม
เจ็บมาก
พี่ไม่เห็นเลย
พี่กดตรงขวามือ
อาร์ตมาชาร์จพี่
ฮะ
อาร์ตต้องเข้ามาที่พี่เห็นรถแล้ว
มันอยู่หลังรถข้างในลงนั่นแหละลงที่รถมันอ่ะมันแอบอยู่ในมุม
จะยิงล้อไว้สี่ล้อพี่ยิงนะ
พี่อย่าเพิ่งเข้าไปนะ ตรงไหน
ขวาพี่ซ้าย
บัสพี่กดมีกระสุนคา
อาจจะปาระเบิดเข้าไปอาจจะปาระเบิดเข้าไป
ไม่ต้องอาร์ตไม่ต้อง
กระสุนคา
ไม่มีเอานี่ไปเลย นี่ไปเลยอ่ะ
1891
เออจะได้
เรียบร้อย ตาย
เรื่อง
ไอสัตว์รู้จักลูกกี้ ไอมอนทิล่าอะไรสักอย่างเนี่ยพี่อ่านไม่ทัน
พี่มันแหละ3คน
มันไม่ตาย
มันทอสมัน69 3 fame point พี่
เฮ้ยมีคนวิ่งเข้าลง
อาเด้ง
เออเดี๋ยว
เอกยิง
อ๋อโอเค
เอกยิงผี
เฮ้ยเราเฝ้าบนเนินด้วยนะ
โอเค
เดี๋ยวพี่เฝ้าบนเนินดีกว่าวะ
รถที่พี่กดขับมาอยู่ไหนพี่
จุโอ้โหอยู่ไกลอ่ะอยู่สี่แยกอ่ะ
โอ้มีเงินด้วยนะรวยแล้วเหรอ
เส้นเหลืองอ่ะ
เฮ้ยอาร์ตเหรอ
อายิงอายิงอายิง
ไอพี่ขับไปเลยไหม
ไม่ผมจะเอา
ต้องพี่ไม่ต้อง
กระสุนคาจอกเกาะผมเอาไว้จำไม่ได้ไงรถพี่กดด้วย
ไม่ใช่พี่ขับแท็กเตอร์น่ะ พี่ขับแท็กเตอร์มา
พี่กดขับแท็กเตอร์
แท็กเตอร์มาไหม
อาร์ตขายรถได้ปะ
ไม่รู้เหรอฮะ
ครบนะ
โอ้โหเสียงอย่างลั่น
เออ
อาร์ตมาฝั่งนี้อาร์ตมาขายฝั่งนี้
ป๊อกไม่รู้เหรอ
อาร์ตมาขายฝั่งนี้
ไม่พี่ผมไม่ได้ใส่ฟัง
ไม่ได้มาขายฝั่งนี้
ระวังหลังด้วยนะระวังบนเนินนะ
ไอ้ที่รถทองซะด้วยเดี๋ยว
พี่งั้นเดี๋ยวพี่ cover ป๊อกนะทางนั้น
ได้พี่อยู่หลังผมเดี๋ยวผม
โอเค เดี๋ยวพี่เฝ้าในป่าแล้วกัน
ใส่ถุงมือ ยาก
พี่กดกับป๊อกเห็นพี่เห็นผมป่ะ
เมื่อกี้เราขับกระบะขาวมาใช่ไหมพี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่รู้อ่ะ
ชัดเจนเลยอยู่กระบะขาวแน่เลย มีกระสุน5 นัดดีนะยิงตายไปตัว
ตอนผมยิงจอมยุทธผมทำอะไรต่อผมพิมพ์คำว่า
ศพ S25 ไปไหนวะ
อย่าไปพี่เป้
อยู่ตรง
ไอ้25ตรงกำแพงเอง
เออ
เจอละเอกเช็คก่อนมีกระสุน M9
มาฟาร์มปูนแหละเรารีบขับรถลงไปฟาร์มดีกว่าไหมแล้วก็รถขึ้นมาเก็บ
ขึ้นมาเลยพี่
ไอคิว
เอามาทีละคันก็ได้พี่เดี๋ยวออกมา
ป๊อกงั้นป๊อกระวังหลังได้ไหม
ได้พี่
ระวังหลังเองนะ
ผมเปลี่ยนจุด
ระวังหลังตัวเองนะเดี๋ยวพี่ไปเอาแท็กเตอร์มา <coughs> มันจุได้เยอะดีไง
แม่งแดกเนื้อหมาด้วยไอคนกินหมา
พี่อยู่ตรงเนินเขาฝั่งซ้ายของป๊อกนะ
อย่ายิงกันเองนะ
เออใช่เพราะว่าพี่มองไม่เห็นชื่อ
ใช่ไหม
อืม
สีอยู่ในพุ่มเหรอ
พี่ปอเอาหัวมาไหม
เอา นักล่าหัว
สี
มันปิดไมค์อยู่พี่คุยกับแฟนเปิดไมค์ไม่ได้
มันไม่น่าจะเห็นผมอะนอนอยู่พุ่ม
อืม
ไอ้ตี้ยึดเป็ดตี้ใหญ่เปล่า
ใหญ่นะตี้มันอะ
มันเป็นคนเลทพี่3 วันแรก
ไม่มันเปลี่ยนชื่อไหมอ่ะมันชื่อนี้เลยเหรอ
เจอ
แต่มันเย็ดเป็ดอีกแบบนึงนะพี่
เออ
อ๋อนี่คนใหม่ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่คนเดิมไม่ใช่คนเดิม
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
มันเย็ดอีกแบบนึงพี่
อ๋อ
ฆ่าเลย
ไม่ใช่แบบนั้น
เอาไม่ใช่เหรอ อีกแบบหนึ่ง
เดี๋ยวเอาของมาเก็บที่รถก่อน อีกศพหนึ่งรถยังพี่
มีหลังตู้
ศพหนึ่งอีกไม่รู้อ่ะ
หลังตู้คอนเทนเนอร์
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปเก็บ
จะมีปืนกลนะ M16 มั้งเนี่ยผมวางอยู่เนี่ย
โอเคเดี๋ยวเอกไป เอกจะได้เอาลังด้วย
แล้วรถมันไหนเอายังไงเนี่ย
เดี๋ยวระเบิดทิ้งเลย หรือจะปล่อยไว้ให้มันดีพี่สงสาร
ใจร้าย
มันเด็กใหม่ใช่ไหม
มันก็ใหม่นะไอ้เย็ดเป็ดอะเอกเพิ่งเห็นรายงานอยู่ ไอ้เย็ดเป็ดเนี้ย
ลองเช็คกันก็ได้
โอ้ยเกิดไอ้ทูด็อก
เฮ้ยเสียงอ๋อแทรกเตอร์โอ้โหโคตรดัง
พี่ไม่ได้ยินเสียงทุกคนพูดเลยเนี่ย ได้ยินแว่วๆพี่เข้าข้างหน้าเลยนะ
โอ้โห
ไอ้คนที่เอกฆ่ามันเพิ่งรายงานตัวเมื่อวันที่16อ่ะ
โอ้โห งั้นให้มันไปเถอะ5 วันเอง
แล้วของอ่ะเอกรูดมาหมดแล้วเนี่ย
คืนไหม
ควันขโมงเลยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมันนะแท็กเตอร์
เอาไงอ่ะของเอาคืนไหมอ่ะงั้นนะเอาคืนก็ได้ ของกระจอกกระจอกเย้
ไปเอาของตรงนู้นด้วยเอก
รถมันล็อกป่ะ
ล็อกพี่ล็อกท้องด้วย
โอ้มันเอาอิฐไปแล้วอ่ะ เฮ้ยมันเอาปูนไปแล้วอ่ะ
งั้นก็ต้องเอาให้ได้ละอาร์ตพี่ว่า
เห็นพี่บัสแล้ว
ใช่
ระยะนี้ไม่มีพลาดนะพูดถึง
ใจเย็น
แค่265เอง เดี๋ยวมันเกิด sector เดี๋ยวรอบๆก่อนเดี๋ยวผมดูหลังพี่บัสให้
ฟังเสียงไว้
ของคืนใช่ไหมพี่แต่ทูบ็อกเองไม่คืนนะ
พี่บัสโคตรโล่งเลยบัสลงมาอยู่ ไม่งั้นก็ถอยเข้าไปข้างต้นไม้
โอเค
ไม่คืนนะเอกยกมาละเอกเหนื่อย เอกยัดใส่รถละ
ไปเอาหลัง
ยังเดี๋ยวไปดูก่อน
ใครยิงเนี่ยยิงสปูนเหลือ 27%
ไม่ได้ยิงพี่
ระเบิด
ใครบอกยิง
ตอนแรกก็จะปาด้วยเหมือนกันแหละ
แต่ช้า
แต่พอพี่เอกเขาเดินนำไปปาไปแล้วก็เลยไม่ปาดีกว่า
ไอคิว